เจริญธรรมสวัสดีแด่ท่านทั้งหลาย คลิปนี้จะเป็นการบรรยายธรรมเล่าสู่กันฟัง ในหัวข้อเรื่อง กฎแห่งกรรม กำลังปรับสมดุล เมื่อใดก็ตามที่ธรรมะทั้งสองด้านนั้น ขาดซึ่งความสมดุลระหว่างกัน เมื่อกุศลกรรมนั้น ลดน้อยถอยลงไปมาก เมื่ออกุศลกรรมนั้น พอกพูนเพิ่มขึ้นอย่างทวีคูณ กฎแห่งกรรมนั้น จะเร่งปรับซึ่งสมดุลยภาพของทุกสรรพสิ่งบนโลกมนุษย์ เมื่อโลกธาตุเริ่มทำงาน อย่างขยันขันแข็งและทุ่มเท เพื่อแจกแจงคัดแยก ซึ่งบาปและกุศลทั้งหลาย เมื่อจักรวาลนั้น เริ่มทำการชั่งตวงวัด แยกซึ่งความดีและความชั่ว ออกจากกันอย่างสิ้นเชิง เมื่อจิตวิญญาณของโลก เลิกคร่ำครวญร่ำไห้สงสาร เลิกเมตตาต่อมวลมนุษย์ ผู้ไม่รู้คุณของโลกผู้ให้กำเนิด โลกจะยอมเสียสละ ให้ธาตุทั้งสี่ในเรือนกายนั้น แบ่งแยกแตกสลาย ทลายไป เพื่อปรับสมดุลให้คงที่ต่อการรับสภาวะธรรมในสิ่งใหม่ เมื่อธาตุแห่งไฟ ได้ปะทุก่อเกิดเป็นเพลิงผลาญ จุดประกายแสงแห่งเพลิง ให้สว่างไสวแจ่มจ้าเจิดจรัส จากจุดใจกลางของโลก เป็นธาตุความร้อนอันมหัศจรรย์ และทรงพลังพลานุภาพยิ่ง เมื่อธาตุแห่งน้ำ ได้ถูกกลั่นและละลายออกมา จากทุกๆสถานะ ที่มีอยู่บนโลก ด้วยพลังแรงขับเคลื่อน ของธาตุต่างๆร่วมกัน เมื่อธาตุแห่งลม ได้ทำการโหมกระพือพัด หอบนำธาตุดินน้ำลมไฟ ให้ปั่นป่วนท้าโถม โหมกระหน่ำ ด้วยพลังแห่งธาตุวายุ เมื่อธาตุแห่งดิน ก็ยินยอมพร้อมใจขานรับ กับเพื่อนพ้องในธรรมธาตุ โอนอ่อนผ่อนตาม น้อมรับในทุกสภาวะการที่เกิดขึ้น ใครว่าโลกมนุษย์ใบนี้ ไร้ซึ่งจิตวิญญาณนั้นมันไม่จริง ดูก่อนภรดา อันว่าห้วงแห่งจักรวาล ที่ถือกำเนิดก่อเกิดขึ้นมา ในทุกๆทวิภพ แกเล็กซี่นั้น ล้วนมาจากพลังของโลกธาตุอันศักดิ์สิทธิ์ อันเป็นแรงขับเคลื่อนทวิภพ ให้เป็นวัฏจักรอันน่าพิศวง ยิ่งใหญ่ และน่าค้นหาคำตอบของความจริงอันวิจิตรนี้ ดูก่อนท่านทั้งหลาย เคยสงสัยกันบ้างไหมว่า สภาวะธรรมทั้งหลาย ที่เกิดขึ้น เปลี่ยนแปลง ผันแปร อย่างไม่มีวันหยุดนิ่ง ใครเป็นผู้ลิขิต ใครเป็นผู้กำหนด ใครเป็นผู้ทำให้มันก่อเกิดขึ้นมา นั่นแหละ คือพลานุภาพเป็นขุมพลังของโลกธาตุ อันศักดิ์สิทธิ์และยิ่งใหญ่นี้ กฎแห่งกรรม น้อมรับบัญชาจากโลกธาตุผู้จัดสรร ความสมดุลอันเที่ยงธรรม ให้จิตวิญญาณของโลก ปรับสมดุลธาตุแห่งธรรมทั้งหลายนั้น เพื่อก่อเกิดจุดเริ่มต้นใหม่ เมื่อโลกเก่าตายลงไป โลกใหม่จึงจะถือกำเนิด ดูก่อนภรดา กฎแห่งกรรมทั้งหลายนั้น กระทำการเช่นใดกันเล่า ดูก่อนปวงสัตว์ทั้งหลาย ผู้ลุ่มหลงในกิเลสตัณหา ความทะยานอยาก แห่งไฟราคะอันไม่หยุดนิ่ง การจำแนกและแจกแจง สิ่งที่ผิดชอบ ชั่วดี กุศลและอกุศลทั้งหลายนั้น มันไม่ใช่เรื่องยากเย็นแม้แต่น้อย ด้วยเหตุเพียงเพราะว่า สภาวะธรรมของดวงจิต เมื่อแรกเริ่ม ถือกำเนิดเกิดขึ้นนั้น เป็นสภาวะที่บริสุทธิ์ เป็นสภาวะที่ผ่องใส เป็นสภาวะที่สว่าง เป็นสภาวะที่สงบนิ่ง ประดุจดังแก้วไพฑูรย์อันงดงามสว่างไสว ใสบริสุทธิ์ ปราศจากมลทินให้มัวหมอง ดูก่อนท่านทั้งหลาย เหตุอันเนื่องด้วยกิเลสตัณหานั่นแล ที่เป็นมลทินอันสกปรก แปดเปื้อนกายอันโสโครกนี้ ที่เป็นตัวการแปรเปลี่ยนสภาวะธรรมของดวงจิต ให้มีความเศร้าหมอง เป็นจิตที่มืดมนดำดิ่ง อยู่ในห้วงสังสารวัฏนี้ ไม่ว่าจะเป็นกุศลกรรมก็ดี ไม่ว่าจะเป็นอกุศลกรรมก็ดี จิตจะเป็นผู้จดบันทึกอยู่ในสัญญาความทรงจำตราบนานเท่านาน กฎแห่งกรรม เป็นเพียงผู้ที่ดึงดูดกระแสแห่งกรรม ให้มันได้สำแดงและส่งผลเป็นกระจกสะท้อน ผลของกรรม ทั้งสองฝ่ายนั้น อันว่าเงาที่ปรากฏเด่นชัด ส่องสะท้อนขึ้นมาในน้ำฉันใด จิตอันเป็นเงาของกรรม ก็ส่องสะท้อนขึ้นเป็นวิบากฉันนั้น กฎแห่งกรรมจึงเป็นความเที่ยงธรรม เป็นความสมดุล เป็นความเท่าเทียม เป็นความเสมอภาคของเหล่าเวไนยสัตว์ในสังสารวัฏอย่างไม่มีข้อยกเว้น ดูก่อนภรดา เมื่อใดก็ตามที่ศีลธรรมบนโลกใบนี้เริ่มโรยรา ถดถอย และเสื่อมทรามลง ด้วยกิเลสที่ทับถมจิตใจของหมู่มวลมนุษย์และปวงสัตว์ เมื่อนั้นกฎแห่งกรรมจะกวาดล้าง ชำระสะสาง คิดบัญชีบาป เพื่อล้างหนี้แห่งกรรม เพื่อดำรงรักษาเอาไว้ เฉพาะเผ่าพันธุ์ที่ประเสริฐ นั่นคือ มนุษย์ผู้มีใจสูง สูงด้วยคุณธรรม สูงด้วยจิตใจที่ดีงาม สูงด้วยความบริสุทธิ์ ให้สมกับคำว่า สัตว์ประเสริฐ ควรค่าแก่การถือกำเนิด ควรค่าแก่ความเป็นคน ควรค่าแก่การเป็นมนุษย์ ผู้มีสติปัญญา สามารถบรรลุธรรม เพื่อการหลุดพ้นจากสังสารวัฏ สาธุเจริญธรรม ขอนอบน้อมและสาธุการ แด่ธรรมะทั้งหมดทั้งมวล กายเจริญอริยะ จิตเจริญเมตตา ลมหายใจชีวิตและจิตวิญญาณ เป็นของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ เรียกข้าว่า สีมาตุลี แสงธรรมจากบัวดอกสุดท้าย